พี่น้องจากพระวาจาของพระเจ้านั้นสอนชีวิตของเราและนำชีวิตของเรา และที่จริงมากกว่านำพระวาจาของพระเจ้าเป็นชีวิตบันดาลชีวิตให้กับเรา เราได้ยินพระวาจาของพระเจ้าได้ฟังทุกๆวัน ช่วงนี้เราฟังหนังสือปฐมกาลเรื่องราวของอับราฮัมซึ่งพ่อตีได้เทศตั้งแต่วันจันทร์ ปฐมกาลบทที่12เมื่อพระเจ้าเรียก อับราฮัมอายุ75ปี ซารายอายุ65ปี สัญญาของพระเจ้าออกจากทุกสิ่งและเดินตามพระองค์ แล้วก็พระสัญญานั้นสำหรับอับราฮัมและลูกหลานไม่ใช่โลต โลตต้องแยกจากอับราฮัมไป เพราะว่าแผ่นดินนี้พระเจ้ายกให้กับลูกหลานของอับราฮัม และเมื่อวานนี้เราได้ยินพ่อติพูดถึงพระวรสารบทที่ขอโทษปฐมกาลบทที่15ที่พูดถึงพระสัญญาและพันธสัญญา พระสัญญาคืออับราฮัมจะต้องมีบุตร ในอายุ เกิน75ก็แล้ว80ก็แล้ว ซาราก็อายุมากขึ้นแต่พระสัญญาคือพระสัญญา บทที่15ข้อที่6อับราฮัมเชื่อในพระยาเวห์พระยาเวห์จงถือว่าความเชื่อนี้เป็นความชอบธรรม ความเชื่อคือความศักดิ์สิทธิ์ ความเชื่อคือความชอบธรรมเพราะพระเจ้าทรงเที่ยงธรรม แล้วเรื่องก็ดำเนินไปเมื่อวานนี้เรื่องแผ่นดินก็มีคารัตเบริต ที่พ่อตีได้พูดถึงการแบ่งโคแบ่งแพะแบ่งแกะ แล้วก็เพื่อทำพันธสัญญา แต่สิ่งที่เราได้ยินในวันนี้ก็คือว่ามาถึงบทที่16พระเจ้าช้าเกินไปหรือเปล่า ทำไมพระองค์ไม่ให้อับรามมีบุตร ซารายก็อายุมากและเป็นหมันด้วย ที่สุดแล้วบทที่16สอนเราอย่างแข็งขันมาก เมื่อพระเจ้าดูเหมือนจะช้า เมื่อพระสัญญาดูเหมือนว่าดีเลย์ ทำไมมนุษย์ไม่มานิปูเลต ไม่จัดการเองล่ะ ที่สุดซารายก็บอกกับอับรามว่า ฉันมีทาสชื่อฮากาจงเข้าไปหลับนอนกับนางจะได้มีบุตรเพราะตามธรรมเนียมตามระเบียบนั้นลูกของทาสคือของของนาย ดังนั้นเมื่อพระเจ้าช้าเกินไปเราจัดการเองก็ได้นี่ ที่สุดแล้วอับราม ได้รับนางฮากาเป็นภรรยา และเป็นยังไงนางตั้งครรภ์จริงๆบ้านแตก ทะเลาะกัน ฮากาเริ่มยกตัวขึ้นข่มเหงในเรียกว่าเหนือนายหญิงหยิ่งพยองพระคัมภีร์ใช้คำนั้น คำที่พ่อสรุปได้ง่ายๆก็คือว่า ถ้าเราคิดจะมานิปูเลต พระเจ้าช้าเกินไปเราจัดการมานีแปลว่ามือมานิปูเลตคือมือฉันจัดการได้ ฉันเก่งพอ ฉันจัดการได้ สิ่งที่เป็นความวุ่นวายในโลกใบนี้สิ่งที่มนุษย์มานิปูเลตโลกสรรพสิ่งทั้งหลายนั้นสวยงาม แต่เพราะมนุษย์จัดการหลายสิ่งหลายอย่างก็เลยเกิดผลกระทบมากมาย เมื่อฮากาตั้งครรภ์ซารายตัดสินใจทำด้วยมือของตัวเองจัดการเองพ่อใช้คำสั้นๆก็คือว่า เมื่อมนุษย์จัดการแทนพระเจ้า ความวุ่นวายก็เกิดขึ้น ปัญหามากมายก็เกิดขึ้น ถ้าเราไม่สร้างรถยนต์ เราก็ไม่มีคาร์บอนมอนอกไซด์มากขนาดนี้ ถ้าเราไม่สร้างแอร์ขึ้นมา โลกคงไม่ร้อนขนาดนี้ และทุกสิ่งที่เป็น manipulate คือมนุษย์สร้างขึ้นก็ดี แต่ถ้าขาดความรับผิดชอบต่อหน้าพระเป็นเจ้าทุกอย่างก็แย่หมด ที่สุดบ้านแตก พี่น้องครับถ้าเรามองดูความวุ่นวายการเมืองสังคมการศาสนา ทุกอย่างที่เป็นความวุ่นวาย ความเชื่อที่บริสุทธิ์มันถูกบิดพลิ้ว มันถูกมนุษย์ manipulate จัดการว่าต้องอย่างนี้ต้องอย่างนั้น ต้องเป็นไปตามใจฉันที่สุดแล้วความวุ่นวายความแตกแยกก็เกิดขึ้น เรื่องนี้ในพระคัมภีร์สอนเราอย่างมากเขาต้องรอพระสัญญาของพระเจ้า พระเจ้านั้นพระองค์มาแน่นอน และความเชื่อคือความชอบธรรม ที่สุดพี่น้องที่รักครับเราเห็นว่าฮากาทนไม่ไหว อับราฮัมบอกว่า เมื่อซาราทำเสร็จแล้วก็ไปบอกว่านี่เป็นความผิดของท่านที่นางดูหมิ่นฉัน แล้วเป็นยังไงขอพระเจ้า เข้ามาเกี่ยวข้อง นางบอกกับอับราฮัม ขอพระให้องค์พระผู้เป็นเจ้าตัดสินเราเถิดว่าใครถูกใครผิด เวลาทำไม่เรียกหาพระเจ้าทำเองแต่พอมีปัญหาร้องหาพระเจ้า และอับราฮัมก็บอกว่าเขาเป็นทาสหญิงของเธอทำกับเขาตามเห็นสมควรเถิดพี่น้องอยากรู้ไหมว่าเห็นสมควรในสายตามนุษย์คืออะไร ซารายข่มเหงฮากาจนอยู่ไม่ได้ นี่ไงฟัดกันนัวเนียเพราะอะไร ในสังคมมนุษย์ ไม่ใช่เพราะความเห็นแก่ตัวเพราะความอยากจะเป็นใหญ่อยากจะครอบครองทุกสิ่ง แล้วหลักการที่สวยงามความจริงที่พระเจ้าสัญญาไว้ ความรักฉันพี่น้องหายไปหมด ทุกอย่าง ข่มเหงจนนางต้องหนีไป พี่น้องที่รัก พระเจ้ายังคงสัญญาต่อไป และพระองค์เรียกฮากาให้กลับ และบอกกับฮากาว่าแม้เป็นทาสแต่ลูกเป็นของอับราฮัมพระเจ้าจะอวยพร แต่อย่างไรก็ตามไม่ใช่อิสอัค ไม่ใช่บุตรแห่งพันธสัญญาของพระเจ้า พี่น้องที่รักครับนี่คือสิ่งที่เราเรียนรู้จากพระวาจาของพระเจ้า และเป็นเรื่องที่น่าทึ่งในชีวิตจริงของเราถ้าเราจะปฏิบัติ อย่าคิดเองมโนเองทำตามใจเราทุกอย่าง และพอมีปัญหาแล้วก็ขอให้พระเจ้าเข้ามาแก้ไข แต่ชีวิตที่แท้จริงคือ ผู้ใดฟังถ้อยคำเหล่านี้ของเราและปฏิบัติตาม ก็เปรียบเสมือนคนมีปัญญาที่สร้างบ้านไว้บนหินฝนจะตกน้ำจะไหลเชี่ยว ลมจะพัดโหมเข้าใส่บ้านหลังนั้นก็ไม่พัง ผู้ที่ไม่ฟังก็เหมือนสร้างบ้านไว้บนทราย และไม่ใช่ทุกคนที่ร้องว่าพระเจ้าข้าพระเจ้าข้าถวายมิสซาดีอาภรณ์สวยงามทุกอย่างยิ่งใหญ่จัดการด้วยตัวเองที่สุดแล้ว พระเจ้าข้าเราเคยกินดื่มกับพระองค์เราเคยทำอัศจรรย์พระเจ้าจะตรัสว่าเราไม่รู้จักเจ้า เพราะต้องปฏิบัติตามพระประสงค์ของพระเจ้า ไม่ใช่ตามใจตัวเอง และพระประสงค์ของพระเจ้าอยู่ที่ไหน ไม่ใช่มโนพระวาจา พระวาจาของพระเจ้าที่บอกให้เราปฏิบัติตามรักมีความเมตตาและมีความใจดีทุกอย่างปฏิบัติตามพระเยซู พี่น้องที่รักในพระวรสารวันนี้เป็นตอนจบ ของพระโอวาทบนภูเขาซึ่งเราเริ่มฟังหลังจากวันสมโภชพระจิตเจ้า เริ่มจากบทที่5เรื่องบุญญาลาภถ้าพี่น้องจำได้5 6และ7 3บทในมัทธิวนี้เป็นพระโอวาทบนภูเขาและศูนย์กลางของพระโอวาทบนภูเขาคือบทภาวนาข้าแต่พระบิดา ชีวิตทั้งหมดคือความสัมพันธ์กับพระเจ้า ตามพระประสงค์ของพระเจ้าไม่ใช่ตามใจตัวเอง ถ้าเราได้ตามแม้กระทั่งเราในประเทศไทยทุกอย่างของเราเป็นไปตามพระปรมาภิไธย ทุกอย่างเป็นเรื่องของการดูแลเอาใจใส่และต้องเป็นเช่นนั้นหมายความว่าต้องเป็นสิ่งที่ดีจริงๆ เราจึงจะเรียกว่านี่คือพระพรสูงสุด พี่น้องที่รักครับเรามีหลักการเรามีกฎหมายเรามีระเบียบการดำเนินชีวิตตามกฎหมายกฎหมายที่จริงแล้วต้องเป็นกฎหมายเพื่อความดีส่วนรวม กฎหมายนั้นต้องสนับสนุนความดีเท่านั้น ไม่ใช่กฎหมายที่ทำให้เราหลีกเลี่ยงสามารถที่จะมองข้ามหรือเอาเปรียบ ดังนั้นพี่น้องครับ นี่คือตอนจบของพระโอวาทที่1ในมัทธิว มัทธิวมี5พระโอวาทบทที่5ถึง7พระโอวาทบนภูเขา บทที่10พระโอวาทเกี่ยวกับธรรมทูต บทที่13พระโอวาทเกี่ยวกับพระอาณาจักรสวรรค์อุปมา บทที่18เกี่ยวกับพระศาสนจักร นี่เป็นพระโอวาทแรกสุดเลย และพระเจ้าตรัสและประชาชนบอกว่าพระคัมภีร์เขียนว่าเมื่อพระเจ้าตรัสถ้อยคำเหล่านี้จบแล้ว ประชาชนต่างพิศวงในคำสั่งสอนของพระองค์ เพราะพระองค์สั่งสอนอย่างผู้มีอำนาจเพราะอะไรรู้ไหม เพราะพระองค์สอนและพระองค์ทำสิ่งที่พระองค์สอนพระองค์เยียวยารักษาคำพูดของพระองค์นำไปสู่การเปลี่ยนแปลงอย่างแท้จริง พี่น้องที่รักพ่อขอให้เราฟังพระวาจาของพระเจ้าจากปฐมกาลดูเหมือนสองบทจริงๆไม่ได้แมทช์กันเลย แต่ว่าเป็นสองบทที่ขนานกันไปจากพันธสัญญาเดิมแล้วก็จากพระวรสารที่ต่อเนื่อง พ่อขอให้เรามั่นใจว่านี่คือเสียงของพระเจ้านี่คือพระวาจาที่ทำให้เราดำเนินชีวิต และเราได้ยินบทสร้อยก่อนพระวรสารผู้ใดรักเราผู้นั้นปฏิบัติตามวาจาของเรา พระบิดาของเราจะเสด็จมาพร้อมกับเรา มาพำนักอยู่ในเขา ฟังพระวาจาของพระเจ้าทุกวัน ไม่น่ารักเหมือนพระเจ้าก็ให้มันรู้ไป เพราะพระเจ้าประทับอยู่กับเรายิ่งกว่านั้นรับศีลมหาสนิททั้งกลืนกินพระกายและพระโลหิต พระองค์ตรัสกินเนื้อและดื่มโลหิตของเราปังและเหล้าองุ่นนี้เราทราบดี เขาจะมีชีวิตนิรันดร เราจะมีชีวิตในเขา ลูกของพระไม่น่ารักสอบตกหมดทั้งระบบ ขอให้เรามั่นใจเราเป็นลูกพระจริงๆฟังพระวาจาและดำเนินชีวิตด้วยกัน อาเมน